สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอบแล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์ ต่อสัญญาร้อยปีจริงหรือไม่ งานนี้มีอึ้ง เรียกว่าทำเอาแฟนๆถึงกับเฮกันยกใหญ่ หลังพระเอกหนุ่มเบอร์ต้นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ได้ออกมาประกาศต่อสัญญาช่องร้อยปี เรียกว่าไม่คิดไปไหน ตั้งใจอยู่บ้านหลังเดิมหลังนี้ตลอดไป ต้องบอกว่าแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องกรงน้ำผึ้งให้แฟนๆได้ติดตามกันทางหน้าจอทีวี แถมแว่วว่าเตรียมมีผลงานละครจอคิวให้เล่นอีกหลายเรื่องด้วยกัน เรียกว่าแฟนๆได้เห็นหน้าหล่อๆของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กันแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน และถึงแม้หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะมีคิวงานที่แน่นเอียดขนาดไหน แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจพูดคุยถึงประเด็นข่าวที่เคยประกาศต่อสัญญาช่องร้อยปี ผ่านรายการสดๆบทไม่มีของนิวหนวดอีกครั้ง โดยนิวหนวดพิธีกรที่ยิงคำถามใส่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เอ่ยปากถามว่า ล่าสุดมีข่าวว่าพี่เวียร์เคยให้สัมภาษณ์ว่าต่อสัญญากับช่องเจ็ดไปอีกร้อยปีจริงไหมครับ ซึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่รอช้ารีบตอบกลับทันทีว่า ครับ ต่อไปร้อยปี แต่ในสัญญาเขาบอกว่านานไป ไม่มีระบุในสัญญาว่าต่อถึงร้อยปี ก็เลยต่อลดลงเหลือ เก้าสิบแปด ปี ต่อสัญญาไปเรียบร้อยครับ แต่จำนวนนี้คงต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ต่อไปคือมีผลงานให้ได้ชมอย่างแน่นอน ตอนนี้เราก็ชมละครเรื่องกรงน้ำผึ้งไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ